ผาบางหลวงผาบางแสนแพง เหมือนฟ้าสร้างแปลงจำแลงเฮืองหุ่งสดใส น้ำสังขาร ตำนานมนต์ขลังฝังใจ งามล้ำงามเลิศวิไล ปรากฏกายให้เห็นทั่วหน้า หลวงพระบางหลวงพระบางภูมิใจ
มื้อนี้แม่นมื้อสังขารขึ้น
แล้วไทยเมืองหลวงเฮานี้เฮ็ดจั่งใดครับ มื้อสังขารขึ้นนะครับ
ทำบุญทำทานทำอู้สู่ขวัญกันทุกๆวันเออทุกๆเดือน มีผูกแขนเนี่ยผูกแขน มีข้าวต้มข้าวนมในตักบาตรบา
ยามมื้อเช้าก็ตักบาตร
ตักบาตรตอนนั้นแล้วนี่แล้วก็ทำอู้สู่ขวัญผูกแขนกันแต่ละเฮือน
ให้กับพวกลูกหลานที่มาจากทางไกลหรือมาซุมมาเซากันนี้บ่
เจ้า
อืม ถือว่าเป็นเป็นการหยังครับ
มือ มือสังขารขึ้นบุญประเพณีลาวเฮา
ประเพณีลาว
ประเพณีลาวเฮา
ครับ
เพราะว่ามือสังขารขึ้นแล้วแล้วรับโชคปีใหม่
แล้ว ภูซีเนี่ยครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมื้อนี้คือกัน
ขึ้นมื้อนี้คือกัน
อืม
พวกอันหนุ่มน้อยนี่ไป ขึ้นผู้ซี่บูชาเข้า
บูชาเข้า
บูชาเข้าพระพุทธรูปอยู่ธาตุจอมศรี
วันนี้ได้ โชคดีที่ได้กลุ่มหนุ่มสาวของชาวเมืองหลวงได้ชวนให้ไปยายข้าวพระหรือไป ทำบุญตามวัดต่างๆ และที่สุดก็คือจะต้องขึ้นไปที่บน พระธาตุจอมศรี ซึ่งอยู่บริเวณ หน้าใจกลางเมืองของหน้าพระราชวัง หรือปัจจุบันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของ ลาวหรือของเมืองหลวงพระบาง เฮาเฮาสิไปยายวัดใดก่อน วัดปากคานนี่เนาะ วัดปากคานนี้มีความหมายชื่อตามแม่น้ำคาน แม่น้ำคานนี่จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโขงแล้วไหลลงไป เมืองชัยบุรีเมืองปากลายแล้วก็เข้าไปที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก็คือเชียงคานจังหวัดเลย ได้หมายเลขยัง
เก้าสี่
เบอร์นี่ก็
เก้าสี่
สาวซีต้องได้เมียเป็นผู้หญิงเด้อแม่หญิงเด้อแม่นบ่
แม่นแล้ว
แม่นแล้วโอ้ยเนี่ยเนี่ยเพิ่นเพิ่นเขียนเกียร์ไว้อันแรกก็แม่นแล้วเนี่ยได้เมียเป็นผู้หญิงอะนะ
<laughs> ไม่ได้ดีอะเนี่ยมันจะซีงานดี
แม่นบ่
โอ้ยงานดี
แม่เพิ่นเขียนไว้อันแรกนะ
บ่แม่นสิถึกเลข
โอ้สิถึกเลข <laughs> ผมถามน้องบอกว่าคำอธิษฐานครั้งแรกก็ผู้ชายจะต้องได้ภรรยาเป็นผู้หญิงน้องบอกบ่แม่นสิถึกเลขถูกหวย
ได้เมีย
ถ้าเราฟัง โอเค ใบที่สาวเอ็ดนี้ได้ที่ประจักษ์คูบานเพลงกลมเขียนจนแทงตลอด จากคูโบดป่านนั้นโบเสาถ้าเก็บเอาไว้โซกใหญ่หนักหน้าว้าวทนทุกค่าเปลี่ยนไปสักหน่อย จากอ้อยหอยทุกเยืองส้มว่างผู้ที่สั่งกลับมาเป็นหัก สุดที่หักจะได้บุตตา
วันนี้หามาต่อวัดยังนะวัดคีรีเป็นวัดที่สามของเช้าวันนี้ที่ได้มากราบองค์พระใหญ่ยังวัดคีรีเหล่านี้พระพุทธรูปที่เพิ่นอยู่ในวิหารนี้
โดย
เพิ่นชื่อเอิ้นชื่อตามหยัง
ว่าจะเป็นพระพระองค์หลวงเนาะเพิ่นจะเอิ้นชื่อตามวัดเลยหั้นน่ะ
อืม
สมมุติว่าวัดนี้มีชื่อว่าวัดคีรีเนาะ
อืม
เขาก็จะชื่อว่าเอ่อพระองค์หลวงว่าพระคีรีเลย
อ๋อ
เจ้าพ่อหรือว่าสาธุก็ได้เพราะว่าพระที่เพิ่นจะใส่ชื่อว่าเป็นสาธุแล้วเป็นพระองค์แม่นหยังก็ได้หั้นนะ
อืม
ก็ใส่ชื่อว่าเป็นพระคีรีเลยแต่มันส่วนใหญ่มันก็ขึ้นกับปาง
อืม
มันก็จะมีปางหลายปางแต่ส่วนใหญ่ในในอารามต่างๆนี่จะมีแต่พระปางอันสมาธิหลายกว่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นมักสมาธิสมาธิเด้ต่อไปนี้เราก็จะไปอีกถึงวัดหนึ่งอะไรวัดวัดศรีบุญเฮือง
อ๋อ วัดสิงห์
อ่าทุกคนเวลาเวลาอันเวลาอันอิหยังเอ่อญาติน้ำต่างๆหรือว่าเวลาอิหยังเที่ยสูดรดน้ำต่างๆอ่าเขามักให้มันครบประมาณมุ่งเก้าวัดเนาะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาก็จะยังย้ายจากจุดนี้แหละเพราะว่าที่บ่อนนี้มันจะมีวัดหลายหั้นนะ
อืม ไอ้ถามนิดนึงว่า
เวียนกันไป โดย
ตอนไปไอ้บุญช้างเนี่ย
โดย
เพิ่นตีฆ้องถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยสิตีสามเทื่อ
โดย
แต่ว่าอยู่ลาวนี่ตีเก้าเทื่อนี่มีความหมายไปได้
มีมีความหมายคือกัน
อืม
ตีเก้าเทื่อนี่จะมีแบบความเจริญรุ่งเรืองอะนะ
อืมอืม
คือความเจริญรุ่งเรืองความเอ่อสุขของประชาชนทั่วไปหั้นนะ
อืมอืม
ที่มีความเอ่ออ่าเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะเขาก็ต้องตีประมาณเก้าขึ้นเมืองประมาณนั้น
ตอนนี้คณะของเรามาที่วัดศรีบุญเรืองหรือศรีบุญเฮือง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งที่อยู่ใน ด้านเหนือหรือ ในอดีตเขาจะเรียก บริเวณตรงนี้เป็นเมืองเหนือ เมืองเมืองเหนือของหัวเมืองของเมืองหลวงพระบาง ตอนนี้เรามาถึงที่วัดศรีมงคล ซึ่งไม่ไกลนักจากวัดศรีบุญเรือง ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นมงคล วัดศรีมงคลก็ วัดศรีมงคล กำแพงรั้วก็จะติดกับวัดศรีบุญเรือง ซึ่งถ้าเราไม่สังเกตก็จะเป็นถือนึกว่าเป็นวัดเดียวกันแต่ แท้จริงก็เป็นคนละวัด ไอ ในวัดศพนี่เพิ่นเพิ่นสร้างพร้อมกันว่าสามวัดสี่วัดนะ
อ่าแม่นแล้วในในระยะเดียวกันแต่ว่าเพิ่นบ่บ่งว่าอันปีใดกันแท้นะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเว้าเป็นระยะ
อ๋อเป็นระยะ
ประมาณศตวรรษที่สิบหกเออประมาณศตวรรษที่สิบเก้านี่แหละเจ้า
อ๋อสร้าง
เจ้าเจ้า โดยแถวนี้มีจะมีสี่วัด
อ่า หลังจากผมเดินออกจากวัดปากคานก็จะมาที่วัดศรีบุญเรือง วัดศรีมงคล วัดมงคล แล้วก็มาที่วัดศพ หลังจากนั้นก็จะไปที่ วัดแสน หรือวัดแสนสุขที่ ชาว คนที่เข้ามาหลวงพระบางจะเรียกชื่อแต่ ถ้าเป็นคนในท้องถิ่นก็จะเรียกว่า วัดแสน สถานที่ จำพรรษาของสาธุ ซึ่งถือว่าเป็นองค์พระสังฆราชของประเทศลาว ในบริเวณวัดแสนก็จะมีพระเจ้าแปดศอก ซึ่งรูปที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เป็นรูปที่ปฏิสังขรณ์หรือ ได้บูรณะได้บูรณะขึ้นมาใหม่
อันนี้อันนี้เพิ่นจะบูรณะใหม่มันจะมีภาพเก่าตอนโดนทำลายจากกันแต่สมัยอย่างอ่า
อืม
อเมริกาเข้ามาสงครามนะเข้ามาอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสมัยเอ่ออัน ฝรั่งกับตอนไทยมาเสาห่อเสาห่อปนสะดมนะเคยได้ยินเนาะตอนศตวรรษที่
อืม อ๋อ
เอ่อพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด
แล้วมาทำลายองค์พระ
แม่น
แปดซอกเนี่ย
โดยเพราะว่าทุกๆวัดนี่จะโดนทำลายหมดนะเพราะว่า
อืม
สาวห่อนี้เพิ่นจะมาปล้นสะดมเอาทรัพย์ สินค้าต่างๆแบบแบบจะพวกที่ว่าเงินคำต่างๆที่เขาบรรจุเข้าในพระธาตุนั่นนะ
อืม
จะมาทำลายหมดเลยแล้วก็เหลือแต่เป็นรูปเป็นห้าง ที่เปเพมา
อ๋อ ในบริเวณ วัดแสนก็จะมี องค์พระเจ้าแปดศอก แล้วก็มี
เจ้า
รอยพระพุทธบาทจำลอง วันนี้เรามาฮอตวัดได้แล้วนะ วัดหนอง วัดหนองนี่ก็สร้างใน
เจ้า
ใกล้กันบ่
สมัยไกลกันเจ้า
กัน
ศตวรรษที่สิบเก้า
บอนเฮาย่างผ่านนี่เด้อเพิ่นฮ้องว่าหยัง
วิจิตรกรรมอันนี้เป็นโรงเรียนวิจิตรกรรมจะเป็นโรงเรียนแบบอ่าพวกนักเรียนก็จะมาเรียนได้ที่วาดรูปวิจิตรกรรมพวก artist ต่างๆนะ คอดไม้ลวดลายต่างๆแกะสลัก ส่วนใหญ่จะเป็นวาดรูปใส่กระดาษทรายนะเขาจะมีแกลเลอรี่ก็มีห้องเออวางแสดง
เขาเอิ้นชื่อเต็มๆว่าไปได้
เอ่อ วิ วิจิตรกรรมศิลป์
เป็นของรัฐบ่
ห้องรัฐ
อยู่อยู่ถนนหยัง
อันนี้จะเอิ้นว่าอันถนนเส้นกลางเลย
เส้นกลาง
เส้นกลางแต่ว่าสักกลินนี่จะเป็นเส้นใหญ่
เอามาฮอตวัดป่าไผ่แล้วเนาะ อันนี้วัดป่าไผ่
วัดป่าไผ่ อันนี้จะเป็นวัดป่าไผ่ เมื่อก่อนที่จะมีอันต้นไผ่ไร่นะเป็นอัน เป็นซุ้มไม่ยังอ่ะมีต้นไผ่ไร่อ้อมบริเวณนี้เป็นต้นไผ่หมดนะเพิ่นได้ตัดต้นไผ่ออกมา อันนี้เราก็มาฮอดวัดจุ่มคลองแล้ว
จุมคองนี่เป็นวัดที่ เพิ่นรวมฝีมือสร้างมาฝึกอยู่นี่บ่
โดย
อ่า
นั่นแล้วอ่าจะมีองค์การเพิ่นจะได้ทุนจ้างมรดก ยูเนสโกนี่นะเพิ่นเอาเมืองหลวงของเราเป็นมรดกหั้นนะเพิ่นจะมาสอนฟรีให้กับอันอันพระ
อ๋อ อ่า อ๋อ
มาสอนฟรีกับพระสามเณรต่างๆนะคอดนี่อันนั้นจะเป็นรูปปั้นของอัน อันพระสงฆ์อยู่อยู่แถวนี้นะเพิ่นมา
อืม
อันเฮียนนี่หรือว่าเป็นวิจิตรศิลป์สงฆ์ว่าซั่น
อ๋อ ตรงตรงนี้ได้ทุนจากยูเนสโกเนาะ
เจ้าขึ้นจากอัน มรดกโลก มรดก
เป็นการเก็บรักษาไอ้ฝีมือสร้าง
อ่า โดยฮีตของประเพณีเก่าแก่
ของ ของลาวเราเนาะ
โดย
เพิ่นฮ้องว่าวัดหยังนะ
อันนี้เพิ่นฮ้องว่าวัดอันเสียงม่วน
วัดเสียงม่วน
เจ้าเสียงม่วน
เสียงม่วนเสียงม่วนเนาะแล้วอ่ามีปฏิประติมากรรมของของจีนนี่
อ่านี่มันจะมีประติมากรรมของจีนมาเพราะว่าสถานที่นี่น่ะจะเป็นจีนนะตอนมาปกครองอย่างนี้นะจีนจะมาอยู่ที่แถวแถวนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นก็จะมาสร้างส่วนได้ส่วนหนึ่งก็มีจากจากเข้ามาสร้างได้
อ๋อ
นี่คือว่าอันนี้ก็คืออันนี้นะเป็นอันนี้แมนดารินเนี่ยตัวเป็นรูปปั้น
ยังอยู่ท่านั้นอยู่อยู่ในเมืองหลวงนี่ก็ที่มีอยู่วัดเดียวนี่ว่าที่ที่มีประติมากรรมของจีนอยู่
แม่น มันก็มีล่ายอยู่แล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับเชียงแมนก็มี
อ๋อบ้านเชียงแมน
โดยจะเป็นวัดลองคูนนะจะประติมากรรมจะค่อนข้างเหมือนกับจีน
จุดเด่นของวัดนี้ก็คือมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ไว้ให้
อืม
ให้ทำบุญ
โดยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เออวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เพราะว่าพวกคนลาวทั่วไปนี้ส่วนใหญ่จะรับถือแบบอ่าพระพุทธรูปของปางที่ว่าตัวเองเกิดนะ
อ๋อก่อนก็จะมีชาวจีนที่เข้ามาปกครองในประเทศลาว เราจะเห็นว่าวัดบริเวณที่นี้จะมีสถาปัตยกรรมของจีนผสมอยู่ด้วย การที่จะมาทำบุญในเมืองหลวงพระบางหรือนครเวียงจันทร์ถือว่าเป็นการทำบุญที่ค่อนข้างจะง่ายมาก เพราะว่าวัดต่างๆอยู่อยู่ติดติดๆกัน ซึ่งจะทำให้เราไปมาได้สะดวกมาก
อันเก่าล่าจะเป็นบ้านเก่าของมันพวกที่ข้าราชบริการ
แต่ก่อน
โดยแถวนี้จะเป็นบ้านเก่านะจะเป็นมรดกมาแถวนี้จะเป็นจุดเด่นของมรดกโลกที่ว่าเอาหลวงพระบางเป็นขึ้นชื่อเป็นยูเนสโกปกครองอะนะแถวนี้เพราะว่าในส่วนใหญ่จะมีบ้านเก่าหลายแล้วก็จะมาสร้างใหม่นี่ก็บ่ได้เอาออกหมดนะ
อ่า
ต้องได้บูรณะ
ส่วนใหญ่ที่เป็นบ้านของอ่า
ข้าราชบริพารเพราะว่ามันใกล้กับพระราชวัง
พระราชวัง
โดย
เขาเอิ้นหมู่บ้านหนึ่งนะ
อันนี้หมู่บ้านเชียงม่วน
เชียงมวน หมู่บ้านเชียงม่วนหรือเชียงมวน เชียงม่วนเป็นหมู่บ้านที่เมื่อก่อนข้าราชบริพารของเจ้ามหาชีวิตจะอยู่บริเวณตรงนี้ และถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่ด้วย เพราะบริเวณตรงนี้จะมีบ้านมรดกหรือบ้านวัฒนธรรม แล้วก็มีบ้านที่สร้างขึ้นมาหลายร้อยปี และโดยเฉพาะบริเวณตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจุดสำคัญแห่งหนึ่งที่เป็นคู่กับใกล้ๆพระราชวังของเจ้ามหาชีวิตของประเทศลาว และที่สำคัญบ้านเชียงม่วน ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือบ้านเชียงม่วน วัดเชียงทอง ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก
ตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดพระธาตุโพธิ์ศรีเนาะ
สื่อ
เราก็จะขึ้นไปพระธาตุโพธิ์ศรี อ๋อพระธาตุโพธิ์ศรีนี่จะตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับพอดีเลยเป็นพระธาตุสว่างปัจจุบันนี้จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะ
กลางเมือง
กลางเมืองเลยใจกลางเมืองคือว่าถ้ามาถึงหลวงพระบางต้องมาขึ้นพระธาตุโพธิ์ศรีนี่อย่างเดียวเลยเพราะว่าเป็นแต่เป็นภูลูกเดียวเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางของตัวเมืองหลวงพระบางเลย
การทานที่นี่นอกจากจะทาน ข้าวแล้วก็ยังมีพวกลูกอมพวกลูกกวาด มีพวกขนมพวกของหวานจะโยนออกตามข้างถนนหรือ องค์พระธาตุหรือพระธาตุสี นี่เป็นความเชื่อของชาวเมืองหลวง เมื่อได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าเวรนายกรรม แล้วก็ให้ตนเองได้รับสิ่งดีงาม วันนี้เป็นวันสังขารขึ้น ถือว่าเป็นวัน ที่ชาวลาวหรือชาวหลวงพระบางนั้น สืบทอด สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน มาตักบาตรผู้ซี่ทุกปีบ่ โดย แล้วน้องนะมาทุกปีบ่ เป็นเป็นคนเมืองหลวงนี่บ่ มาทุกปีบ่นะ
โดย
การให้ทานที่นี่ จะมีความแตกต่างจากที่อื่นคือไม่ว่าจะเป็นขนมไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นข้าว เมื่อทานไปแล้วเด็กก็สามารถที่จะเอาไป ถือว่าเป็นการทานบารมี เจ้าจะอยู่เมืองหลวงนี้บ่
เจ้า
อ๋ออยู่อยู่บ้านไหน เวียงโอมามารับทานจากเพิ่นพี่น้องชาวลาวนี่บ่ ใส่บ้านเราเพิ่นโยนนี่หมายความว่าไง โอ้ให้พี่ตาตายากนะเจ้ากรรมนายเวรเนาะ นี่ตามความเชื่อของ ชาวเมืองหลวง เมื่อขึ้นไปทำบุญ ภูสีแล้วก็จะให้ทานกับคนที่อดอยากหรือดวงวิญญาณที่ไร้ญาติ ให้มารับเอาบุญส่วนกุศลที่เขาทำ โยนเข้า
เจ้าที่เจ้าทางอ้อมแอม จะได้กินได้ นำ
ได้
ได้ยาก
ได้ยาก
ตามผู้เฒ่าผู้แก่คนเราแต่ผู้หารอากาศคนเรา ปีนี้มันมีเทื่อเดียวเนี่ยให้หมดทุกคนแค่หมด เนาะ
ตำนานทางฝังใจ งามล้ำงามเลิศวิไล ปรากฏกายให้เห็นทั่วหน้า หลวงพระบางภูมิใจ สงกรานต์ปีไหน เทนางสังขารเหินฟ้า เพื่อสลอง ฮีตของเลิศล้ำงามตา เคียงอยู่คู่พระสุธา นางฟ้าสังขารเนียมเออ